รวบรวมภาพแสงเหนือของวันที่ สิบแปด มาให้ชมนะคะทุกคน สิบแปด เดือนนี้เลยที่ระดาไปถ่ายมาให้ชมนะคะ แสงเหนือที่เมืองSkienนะคะทุกคน ใกล้ๆบ้านเราเองนะคะ ถ่ายจากกล้องของเราเองนะคะ แสงเหนือเกิดจากการชนกันระหว่างก๊าซในชั้นบรรยากาศโลกกับอนุภาคไฟฟ้าที่ถูกปล่อยออกมาจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ สวยงามมากนะคะ เขามาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็เห็นนะคะทุกคน เห็นประมาณนี้ค่ะ วิดีโออันนี้เราเอาเป็นภาพนะคะทุกคน ภาพมารวบรวมให้นะคะ สวยงามมากนะคะ ประทับใจ อุณหภูมิก็ติดลบ แต่เราก็ยังไปเฝ้าเก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆนะคะ สวยงามมากค่ะ เขาจะมาเป็นพักๆนะคะ เขาไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอดนะคะทุกคน เขาจะขึ้นทางโน้นทีทางนี้ทีค่ะ เห็นไหมคะ บางทีก็เห็นชัดเจน บางทีก็ได้แค่นี้ค่ะทุกคน นะคะ สีจะสวยมากนะคะ สีเขียวจะอยู่ต่ำสุด เพราะว่าเราจะสามารถมองเห็นด้วยสายตาบ้าง สีชมพูก็เห็นบ้างแต่ว่าไม่ชัด ถ้าถ่ายเป็นรูปออกมา จะชัดประมาณนี้ค่ะทุกคน นะคะ สวยงามประทับใจมากนะคะ นี่ค่ะ สวยมากภาพนี้ ฉากหลังสวยมากค่ะทุกคน ขอบคุณที่แวะมานะคะ ทุกสันทาค่ะ